ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เนตรชนกทราเวลครับวันนี้เรามีโอกาสได้นำพาลูกทัวร์นะครับชาวอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นลูกค้าในกลุ่มอบต.เมืองจันทร์นะครับได้มาแวะชมเที่ยวที่เมืองปากเซหรือที่เมืองลาวใต้นะครับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าเช็คอินห้องพักนะครับเราได้พาลูกทัวร์ของเราทุกๆท่านนะครับมาคลายร้อนกันนะครับที่นี่คือน้ำตกตาดเยืองนั่นเองครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองปากเซมากเท่าไหร่นะครับบรรยากาศในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำกำลังเยอะนะครับแล้วก็ของป่าก็มีเยอะมากมายนะครับวันนี้เขาก็มีเห็ดด้วยนะครับมาวางจำหน่ายนะฮะแล้วก็นอกจากนั้น มีผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวใต้นะครับมาจำหน่ายกันที่นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ ข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศขอรับรองว่า ประทับใจสุดๆครับเดี๋ยวตามกันไปดูนะฮะเดี๋ยวไปดูของฝากก่อนดีกว่านะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วครับเดินลงมานะฮะตรงนี้เป็นน้ำตกตาดเยืองนะครับเราจะเป็นจุดชมวิวที่สามารถชมวิวทิวทัศน์น้ำตกตาดเยืองได้ชัดถึง360องศากันเลยทีเดียวครับซึ่งจะมีเป็นบันไดทางเดินลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็จะเดินขึ้นไปสู่ข้างบน อยากทราบมากครับงงมากครับกับตรงนี้ ไม่รู้ว่าธรรมชาติคิดได้ยังไงครับทำวิว ทิวทัศน์สวยๆขึ้นมาแล้วก็มีจุดชมวิวที่สวยๆเหมาะสมมากๆสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตามลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันครับ ชันมากนะครับมาที่นี่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เป็นชุดลำลองหรือไม่ก็เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับเวลาเราเดินลงจะได้เดินสะดวกหน่อยนะครับ บาสมันสวย บรรยากาศสวยงามมากๆครับมากับใครครับกับพี่ออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่เนตรชนกทราเวลค่ะ นี่คือน้ำตกตาดเยืองนะคะคำว่า ประเทศไทยเรา เรียกว่า ตาดเยือง สัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ตกลงตรงน้ำตกเลยตั้งชื่อน้ำตกว่าน้ำตกตาดเยืองค่ะ
แต่น้ำตกตรงนี้โหลงมายากมากนะครับ ทางเดินลงเนี่ยจะชันแล้วก็จะคดเคี้ยวนะฝั่งโน้นจะคดเคี้ยวมากนะครับ ตอนลงนะครับง่ายครับ แต่ตอนขึ้นเนี่ย ถ้าไม่รักธรรมชาติจริงทำไม่ได้หรอกครับ อย่างที่นี่ครับน่ามาเที่ยวมาก เพราะว่าตรงนี้สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะฮะตรงนี้ นี่เลย นะฮะสวยมากๆครับ